สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม JinHoNo อยู่ในเกม SummonersWar Sky Arena วันนี้มารีวิวในเรื่องของทีม dungeon กันดีกว่านะครับผมเป็น dungeon ใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ นั่นก็คือ 3 หัว 3 ธาตุนะครับผมมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ 3 หัว 3 ธาตุมันดียังไงนะครับผมเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้มีคำตอบแล้วก็แชร์ทีมที่แทบจะไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรซะด้วยซ้ำสัก 2 ดันก่อนละกันเป็นดันธาตุไฟกับดันธาตุลมนะครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอฝากก่อนละกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเพื่อนๆ ไปเข้ารับชมคลิปวิดีโอกันนะครับ มาครับผมในเรื่องของ 3 หัวนะครับผมที่อัปเดตเข้ามาแล้วก็คือ 3 ธาตุหลักนี้เลยนะครับ มีธาตุไฟธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลมนะครับ ข้อดีของ 3 ดันนี้มันมีอะไรนะครับผมข้อดีของมันก็คือในเรื่องของแยกชนิดของ rune นะครับเราจะได้ฟาร์ม rune ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมนี่ดูตรงกลยุทธ์ หรือว่าดูตรงสิ่งที่ drop ก็ได้นะครับ ดูตรงสิ่งที่ drop นะครับผมก็จะเป็นพวกนี้เลยนะครับ ใครอยากจะฟาร์มตรงไหนก็ไปตรงนั้นได้เลยนะครับผมแต่เจ็บปวดอยู่นะ ในสิ่งที่มังกรธาตุไฟหรือว่า rune สำคัญสำคัญจะอยู่ในเรื่องของดุเดือดนะครับผมเซตนี้จะเป็นเซต ถ้าสำคัญจริงๆนะครับก็จะเป็นในเรื่องของดุเดือดกับในเรื่องของ stun นะครับผมที่สำคัญสำคัญแล้วก็ใช้เยอะหน่อยนะครับผมส่วน rune อื่นๆมันเป็นเหมือน rune เสริมอะแล้วยิ่งมีในเรื่องของฮึดต้านทานหรือเพิ่มพูนหรืออดทนนี่ผมแบบเจ็บหัวอะทุกคนคือแบบน่าจะ drop มาเยอะมากๆอะสำหรับ rune พวกนี้นะครับผม rune Violence หรือ rune stun น่าจะโอ้ยน่าจะแบบ drop มายากหน่อยนะครับผมส่วนในด้านของดันน้ำแข็งกันบ้างนะครับผมดันน้ำแข็งหรือดันน้ำนะครับก็ถือว่าดีพอสมควรเลยนะมีทั้ง Swift แล้วก็มีทั้งวิวนะครับจริงๆก็แยกเป็นแบบ rune ดีๆอ่ะสักประมาณ2เซตในแต่ละดันมากกว่านะครับส่วน rune ธาตุลมก็จะเป็นในเรื่องของ damage เนาะก็จะมีในเรื่องของพิฆาตกับโทสะนะครับจะเอาจริงๆนะ dungeon ธาตุลมอ่ะจะไม่ค่อยมีคนนิยมลงเท่าไหร่ส่วนมากก็จะลงในเรื่องของธาตุไฟหรือธาตุน้ำนะครับหรือใครที่คิดไม่ออกอยากจะดัน rune ทุก rune ขึ้นนะครับผมก็ดันนี้ก็ได้ดันแรกเลยนะครับอันนี้ก็จะไม่ต้องเปลี่ยนของอะไรเยอะนะครับผมก็สามารถไปฟาร์มได้แต่เปอร์เซ็นต์ในการได้ rune มันก็จะเฉลี่ยกันเยอะหน่อยนะครับผมแต่วันนี้เราจะมาแนะนำทีมที่คล้ายๆกันนะครับผมจริงๆผมดึงมาจากทีมแรกเลยนะครับแทบจะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรซะด้วยซ้ำนะครับผมถามว่าเวลายังดีไหมยังไม่ดีพอแต่ใครที่ทำในเรื่องของ3หัวอันแรกแล้วนะครับผมฟาร์มสบายๆไม่อยากจะเปลี่ยนในเรื่องของทีมนะครับก็แนะนำเป็นทีมเดิมเลยก็ได้นะครับผม จริงๆก็ลงสบายๆได้เลยนะครับสำหรับดันธาตุไฟถ้าเพื่อนๆยังไม่เห็นในเรื่องของตัวทีมนะครับผมตัวทีมผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับจริงๆเปลี่ยนตัวน้องโพล่าธาตุไฟตัวนี้นะครับผมเปลี่ยนเป็นเอาธาตุแสง ตัวกิฟฟอนแสงมาก็ได้นะครับผมเรามีปีกอยู่แล้วอย่างฟานนะครับแล้วก็มีตัวกัน damage ด้วยนะครับผมอย่างดาเรียนเนาะแล้วก็มีตัวนี้ skill ลูกไฟอ่ะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้นะครับผมตัวไหนก็ได้ที่เป็นลูกไฟอย่างตัวจิ้งจอกธาตุแสงก็ได้นะครับผมจิ้งจอกธาตุแสงก็เป็นตัวหนึ่งที่ดูโอเคเลยนะครับหยิบมาได้นะครับผมส่วนที่ขาดไม่ได้ก็คือ lead ในเรื่องของ lead crit rate จริงๆใส่ rune ให้เต็มก็ได้นะครับผมช่องโหว่เยอะ แอบเปลี่ยน rune นะครับผมแต่ผมก็ยังใช้อยู่งงเหมือนกันคือตัวเนี้ยถ้าอยากจะจบเร็วอ่ะก็ใส่ rune ให้ครบก็ได้นะครับผมจริงๆผมเอามาแค่เป็น crit rate เฉยๆเลยนะครับทีมตรงนี้ก็เป็นทีมประจำของผมตรงนี้เปลี่ยนได้นะใครที่เล่นเป็น3หัวปกติอยู่ก็ใช้ทีมนั้นได้เลยนะครับผมของผมก็มีในเรื่องของ Blacksmith มืดด้วยมันก็เลยรู้สึกดูง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีทางขวามือนะครับผมก็จะเป็น3อินุเลยแล้วก็แวม1แล้วก็ลีดตัวหนึ่งนะครับผมเป็นหอมจะดีที่สุดนะครับมันจะได้มี damage ด้วยเนาะแล้วก็มีในเรื่องของ เมียธาตุไฟนะครับผมตัวนี้ก็จะ ล้าง buff เร่งเกรดให้กับพรรคพวกได้นั่นเองนะครับผมทีมของน้องเขาก็ปกติเลยนะครับไม่ได้อะไรมากนะครับผม ก็สาดไปนะครับ ภาพอาจจะกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับผมขออภัยด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผม สาดลงไป ติด banning ถือว่าโอเคครึ่งหลอดถือว่าโอเค ขึ้นมาปึ้ม ภาพจะกระตุกกระตุกหน่อยนะทุกคนขออภัยด้วยนะครับผม งงเหมือนกัน ปั๊บขึ้นมานะครับ โขกไป defense เรียบร้อยลดเกรดแล้วก็ทำการโจมตีตัวอื่นเก็บแค่นี้ก็สบายแล้วนะครับผม เวลาอาจจะหน่วงหน่วงหน่อยนะครับมันไม่ได้แบบเร็วกว่าดันปกติสักเท่าไหร่นะครับผม มันก็จะอยู่สักประมาณ38วิประมาณนี้นะครับ เบสสูงสุดก็อยู่ประมาณ32นะครับผมที่ผมเจอเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยส่วนด้านนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็แค่ทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆเปิดเกาะค่อยๆทำในเรื่องของ banning ต่างๆนะครับผม อันนี้ก็จะครึ่งหลอดแล้วเรียบร้อย แล้วก็กางขึ้นไป คือ skill อะไรต่างๆมันอาจจะแตกต่างจากบอสหลักนิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ถือว่า เวอร์วังมากนะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้าเดี๋ยวผมมาธาตุน้ำแล้วก็อีกคลิปหนึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของ จัดทีม ที่แบบว่า3ดันสามารถใช้ได้เลยนะครับ แต่ทีมแบบนั้นผมคิดว่าน่าจะกินในเรื่องของแสงมืดเยอะอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้น ก็สำหรับบ้านเด็กก่อนแล้วกันสำหรับคนที่แบบยังพอหา monster มาทดแทนได้อะไรแบบนี้ได้นะครับผม ที่ผมเจอนานสุดน่ะน่าจะอยู่สักประมาณ50กว่าวิได้นะครับผม อันนี้ก็เป่าไปไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้ก็ล้างตามนี้เลย เป่าให้เมียมืดตายล้างเร่งเกตนะครับผม แล้วก็ไปทำ damage ต่อเนื่องแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ โอเค ครึ่งหลอดเรียบร้อย ไม่ติด banning ด้วย แต่ถ้าอยากให้ติด banning แบบชัวร์ๆนะครับผม ผมก็จะแนะนำเป็นธาตุน้ำหรือไม่ก็ธาตุแสงอย่างตัว จิ้งจอกธาตุแสงจะดูดีกว่านะครับผม อันนี้แอบเก็บๆในเรื่องของ ตัวทีมที่ลงได้3ธาตุอยู่นะครับผม แอบทำนิดนึง ช่วงนี้เวลาทำคลิปวิดีโอน้อยมากนะฮะ เรียบร้อยนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับธาตุไฟ เดี๋ยวไปดูธาตุลมกันบ้างว่าถ้าใช้ทีมนี้จะอยู่สักประมาณกี่นาที มาอันแรกนะครับ ปึ๊บ โบ๊ะบะขึ้นมา ลดเกจแล้วก็เตรียมศาสตร์นะครับผม แต่น่าจะครึ่งหลอดก่อนปะ โอเค พอดี จังหวะพอดี damage ผมแอบโถงเยอะไปนิดนึงนะทุกคน โอดินมันก็เลยแบบทำ damage ได้นิดหน่อย เพราะว่ากว่าโอดินจะทำ damage ก็เกือบครึ่งหลอดแล้วอะ ลดเกจไปนะครับผม โขกเข้ามาอีกหนึ่งที เป็นเพราะว่าน้องเป็นธาตุ ลมด้วยแหละทุกคน ตัว damage ทางซ้ายทางขวาผมก็เป็นธาตุไฟนะครับผม ตัวนี้มันก็เลยแบบว่า โดน damage เยอะหน่อย จะอยู่ที่ประมาณ 41 วินะครับ น่าจะไปช้าตรงที่โอดิน มันใช้ skill พอดี แล้วมันจะครึ่งหลอดพอดี ภาพอาจจะกระตุกหน่อยนะทุกคน ผมน่าจะต้องเซตในเรื่องของ OBS ใหม่ ดีดเข้าไป 160,000 นะครับผม นี่คือธาตุไฟเจอลมนะฮะ แต่ถ้าใน RTA มันจะเป็นธาตุลมชนะธาตุไฟนะครับผม อันนี้แซวเล่นนะทุกคน ผมเจอบ่อย มา โบ๊ะ เรียบร้อยนะครับ มาดูเวลากันว่าจะสักประมาณเท่าไหร่ ปึ๊บ 36 วินะครับผม มันก็จะอยู่ราวๆนี้แหละ นานสุดผมคิดว่าน่าจะอยู่สักประมาณ 50 วิได้นะครับ แต่ไม่เกิน 1 นาทีแน่นอน มาดูทางนี้กันบ้าง ทางนี้ก็คือกันนะครับผม ก็ปล่อยตาย เน้น buff ล้าง buff แล้วก็ทำ damage ไปเรื่อยๆ เอาอินุไฟ มีอินุไฟว่ะ ผมพูดผิด เอาอินุมืดเป็นการทำ banning แทน สาดเข้าไปนะครับ สวยงามงดงามสุดๆ แล้วก็เปิดเกาะได้สวยๆนะครับผมแบนนิ่งก็มี ผมคิดว่าโอดินน่าจะทำ damage ได้รุนแรงนะครับผมรอบนี้ นี่เกือบตาย แล้วก็ตบ อินุมืดตบ ไม่ทัน ไม่ทันอินุมืดนะฮะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมทีมก็แทบจะไม่ต้องเปลี่ยนด้วยซ้ำนะครับ ไม่ต้องกังวลมากนะครับผมใครที่อยากจะฟาร์ม rune ดันไหนนะครับแต่ผมคิดว่ายอดนิยมจริงๆก็น่าจะเป็นน้ำหรือไม่ก็ไฟนะครับผมแต่ธาตุลมมันเฉยๆอะทุกคนในการ drop หรืออะไรอย่างนี้มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับผมใครที่อยากจะมาส่วนในเรื่องของ damage ก็มาตรงนี้เลยก็ได้แต่ถ้าให้แนะนำฟาร์มนะผมแนะนำฟาร์มเป็นธาตุไฟจะดูดีกว่านะครับผมธาตุไฟได้ทั้ง Violence กับ stun นะครับส่วนธาตุน้ำก็จะได้ทั้ง Swift แล้วก็วิวนะครับผม2อย่างนี้ก็ถือโอเคนะครับ โอเควันนี้เป็นคร่าวๆสำหรับการลง3หัวแบบธาตุไฟกับธาตุลมแล้วกันนะครับผมต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่รับชมคลิปวิดีโอเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมอยากให้ผมทำคอนเทนต์แบบไหนคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยหรืออยากจะให้ผมรีวิวตัวไหนคอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ผีรอบเตียงครับทุกคน บ๊ายบายครับผม
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just.